ความรู้สึกที่ผมได้เวลาที่เล่นเกมแนว Souls อย่าง Elden Ring เนี่ยคือความเจ็บปวดหลังจากการตายซ้ำแล้วซ้ำเล่า รู้สึกหัวร้อนจริงๆ แต่พอฆ่าบอสบ้าตัวนั้นได้แล้วก็รู้สึกว่าอ้าวตัวเองก็ทำได้นี่หว่าเป็นเหมือนกับความรู้สึกภูมิใจว่าทำอะไรยากๆสำเร็จได้แล้ว แต่ก็พอกันที เพราะว่าวันนี้ผมอยากจะมาพูดถึงเกมที่ให้ความรู้สึกที่ตรงกันข้ามกันเลย เป็นเกมที่ทำให้ผมเนี่ยแหละที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นบอสแล้วทุกอย่างในเกมมาให้ผมเหยียบซะแน่นอนหนึ่งในเกม FPS ที่ดีที่สุดที่วิดีโอเกมเคยมีมา Doom Eternal ทุกคนหลีกทางไปถึงเวลาบุกเข้าไปในฐานของปีศาจพุ่งเข้าไปบีบคอแล้วก็ตัดหัวเขาทิ้ง คือในเรื่องของเกมเนี่ยผมเป็นเหมือนกับเทพที่ไม่มีใครมาหยุดยั้งได้ แล้ว cutscene ในเกมก็ทำให้ผมรู้สึกว่าอย่างนั้นเลย อยากจะขอชมคนที่คิด cutscene นี้ขึ้นมา ที่เวลาผมเดินผ่านแล้วทุกคนเนี่ยทำหน้ากลัวใส่ทำให้ผมรู้สึกว่าใช่แล้ว ผมเองคนเดียวนี่แหละที่จะล้างบางปีศาจเป็นกองทัพได้ เป็นความรู้สึกที่ดีจริง ๆ แต่ก็ไม่ใช่แค่ฉาก cutscene หรือว่าเนื้อเรื่องที่ทำให้ผมรู้สึกอย่างนี้ได้ combat หรือการต่อสู้ในเกมนี้ก็ทำได้เช่นกัน โอ้โหเริ่มรสชาติไปแค่นั้น แต่ก็รู้สึกได้ถึงพลังของ Doom Guy แล้วแหละ ที่เกมจะให้เราสวมบทบาทเป็นเขาเป็นนักล่าปีศาจที่ไม่มีอะไรมาหยุดได้แน่นอน คือว่าเกมเนี่ยสามารถทำให้ผมรู้สึกได้ว่าพลังเยอะจริงๆ อย่างเช่นระบบ Glory Kill ที่เวลาพวก demon เลือดเหลือน้อยเนี่ยเราสามารถฉีกพวกเขาให้เป็นชิ้นๆได้ นอกจากจะทำไปเพราะมันเท่เหลือเกิน แต่เกมก็ให้สาเหตุให้เราทำ Glory Kill ด้วย คือพวก demon เนี่ยจะมีเลือดตกออกมาให้เราเก็บ ก็เลยต้องคอยทำอยู่ตลอดตั้งแต่เริ่มยันจบเกม แต่ก็ไม่เคยเบื่อเพราะสะใจจริงๆถ้าใครคิดว่าเกมนี้มีแค่นี้แหละ คือเน้นความสนุกเน้นความสะใจ ก็ถูกอยู่นะ แต่ว่าเกมนี้ไม่ใช่เกมที่จะสามารถถอดสมองมาเล่นกันได้เลย เพราะว่าระบบการต่อสู้ของเกมนี้ซับซ้อนและลึกกว่านั้นเยอะ เรามาย้อนเวลากลับไปในปี 2019 ที่ showcase ของเกมนี้ได้เกิดขึ้น ผมจำได้แม่นเลยว่าผมกำลังนั่งดูการแถลงเกมครั้งนี้แล้วตื่นเต้นมาก ก็ไม่น่าแปลกใจอะไร เพราะผมเนี่ยได้เล่น Doom ภาค 2016 ไปแล้วชอบสุดๆ ก็มี Developer ออกมา 2 คน มาแถลงให้เราได้ดูกันว่ามีอะไรใหม่บ้างใน Doom ภาคนี้ อย่างเช่น Weapon Mod จะช่วยเพิ่มความสามารถให้กับปืนอย่างเช่น shotgun นี้ ที่จะสามารถใส่ mod ยิงรัวได้ดูสะใจดี หรือว่าจะเปลี่ยน mod ไปใส่แบบ Sticky Bomb ก็ได้ แต่แน่นอน mod ที่ผมสนใจมากที่สุดเนี่ยก็คือ mod ของ shotgun นี้เป็น grappling hook ที่สามารถดึงตัวเข้าไปหาศัตรูได้ ตั้งแต่ได้เห็นครั้งแรกผมก็บอกเลยว่าว้าวนี่แหละอนาคตของ Doom ที่ผมต้องการ และอีกอย่างที่พวกเขาได้ใส่ให้เกม Doom เนี่ยคือการแพลตฟอร์ม เป็นอะไรที่ดีมากทำให้การเดินทางจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งเนี่ยไม่ได้แค่มีแต่การต่อสู้ แต่ให้เกมนี้เนี่ยมีลูกเล่นอย่างอื่นระหว่างทางไปด้วย แต่สิ่งที่สำคัญสุดในเกม Doom คือการต่อสู้ และแน่นอนในภาคนี้เขาจัดเต็มแน่ แต่ว่าจะออกแบบระบบการต่อสู้ให้สุดยอดได้ยังไงกันคำตอบคือแบบนี้แหละฮะ Doom Eternal ได้ทำมาแล้ว Developer ก็บอกเองเลยว่าทุกอาวุธในเกมนี้จะมีจุดประสงค์ นี่แหละคือหนึ่งในกุญแจที่ทำให้การต่อสู้ในเกมนี้สนุกมาก นึกออกไหมครับ เวลาที่คุณเล่นเกมเนี่ยจะมีอาวุธเยอะแค่ไหนคุณก็จะใช้อยู่อย่างเดียวเท่านั้น ก็อาจจะเป็นเพราะว่าปืนนั้นเป็นปืนที่ดีที่สุดในเกม หรือว่าคุณอาจจะถนัดปืนนั้นมากกว่าปืนอื่นก็ได้ ซึ่งอาวุธนั้นในเกมนี้ของผมเนี่ยคือปืนนี้ แล้วก็ปืนนี้ กับปืนนี้ แต่ก็ปืนนี้ด้วย ก็คือทุกปืนในเกมนั่นแหละ และวิธีที่เกมนี้สามารถให้จุดประสงค์กับอาวุธทุกชิ้น จนคุณต้องเอามาใช้หมดทุกปืนเนี่ยก็คือพวก demon พวก demon จะมีอยู่หลายชนิด แต่ละชนิดก็จะมีวิธีการโจมตีคนที่แตกต่างกัน อย่างเช่น Cacodemon ที่จะยิงคุณจากท้องฟ้าแล้วมีเลือดเยอะมาก Prowler ผมไม่ชอบตัวนี้เลย เพราะเขาสามารถโจมตีระยะใกล้ แต่ก็ teleport เข้ามาจ้าเอ๋คุณได้ พิงกี้จะวิ่งไล่ตามคุณอย่างกับกระทิงเลย จะพุ่งเข้ามาเร็วมาก dash ถอยหลังไม่พ้นแน่นอน ต้อง dash ไปข้างๆถึงจะหลบได้ Mancubus นอกจากจะมีเลือดเยอะอย่างกับรถถังแล้ว ยังสามารถยิงจรวดออกมาได้จุกเลย Whiplash อุ้ยน่าขยะแขยงมาก แต่นอกจากการโจมตีที่แตกต่างกันแล้วเนี่ยยังมีจุดอ่อนที่แตกต่างกันด้วย ก็เลยต้องไปคุ้ยอาวุธทุกชิ้นในเกมนี้มาใช้ให้หมด อย่างจุดอ่อนของพิงกี้เนี่ยคือหางก็เลยต้องใช้ระเบิดน้ำแข็งทำให้เขาหยุดวิ่งใส่เราแล้วไปยิงหลังเขาได้ง่ายๆ Cacodemon ถ้ายิงจากข้างนอกเนี่ยจะตายยากมาก แต่ถ้าเปลี่ยนเป็น sticky bomb ของปืนนี้ก็จะสามารถยิงเข้าปากเขาแล้วไประเบิดจากข้างในได้ ในการยิงพวกที่ถือโล่เนี่ยจะสามารถยิงได้โดยการเปลี่ยนเป็นปืนพลาสมาแล้วยิงให้โล่เขาระเบิด เวลาต่อสู้กับ Mancubus ให้เปลี่ยนเป็น sniper แล้วก็ยิงปืนของเขาให้พังออกมา แล้วเอา sniper ไปใช้ยิงจรวดของ Revenant และปืนของแมงมุมยักษ์ก็สามารถทำให้เขาหยุดยิงได้เหมือนกัน นั่นแหละคือวิธีที่เกมนี้สามารถให้จุดประสงค์กับอาวุธทุกอย่างในเกมได้ทำให้การต่อสู้ในเกมนี้เข้มข้นขึ้นเยอะเลย จะต้องคอยดูอยู่ตลอดว่าเรากำลังเจอ demon แบบไหน แล้วก็เลือกปืนที่ถูกต้องมาจัดการกับ demon ตัวนั้น และในระหว่างการเปลี่ยนอาวุธก็ต้องคอยขยับไปมาอยู่เสมอด้วย dash หลบการโจมตีใช้ monkey bar และ jump pad ในการเคลื่อนที่ จะนิ่งอยู่เฉยในการต่อสู้ไม่ได้เดี๋ยวตายเอา แล้วตาผมในระหว่างการต่อสู้ก็ต้องคอยส่องหาไอเทมอยู่ตลอด อย่างเช่น Health Pack เอามาเติมเลือด พวกเกราะสีเขียว แล้วก็ลูกกระสุนตาม map ในการทำทุกอย่างพร้อมกันด้วยความเร็วที่สูงทำให้การต่อสู้ในเกมนี้เบื่อยากมาก มีแต่ความสนุกล้วนๆ ไม่อยากหยุดต่อสู้เลยสำหรับวิดีโอเกมมีแค่ไม่กี่เกมเท่านั้นที่สามารถทำให้ผมอยากจะย้อนกลับไปเล่นใหม่หลังจากที่เล่นจบแล้วได้ อย่าง Resident Evil 4 Remake ที่พอผมเล่นจบแล้วก็บอกตัวเองว่าทุกอย่างที่ทำไปเมื่อกี้อยากจะทำอีกรอบหนึ่ง และ Doom Eternal ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมเนี่ยย้อนกลับไปเล่นใหม่ แต่ว่าในการเล่นรอบที่2เนี่ยก็ทำให้ผมนึกขึ้นได้ว่าจริงๆแล้วเกมนี้สนุกกว่าที่ผมคิดไว้อีก ผมก็เลยจะมาเล่าเรื่องกัน ในครั้งแรกที่ผมเล่นเกมนี้เนี่ยผมก็ได้เลือกระดับความยากไว้อยู่ที่ Hurt Me Plenty คือธรรมดาของเกมนี้นั่นแหละ เป็นประสบการณ์ที่ดี เกมเนี่ยเล่นสนุกตั้งแต่เริ่มยันจบเลย การต่อสู้ในเกมก็ไม่ได้ง่ายมาก คือต้องใช้อุปกรณ์ทุกอย่างในการชนะนั่นแหละ เรียกได้ว่าเป็นประสบการณ์ที่สมดุลดีแล้วกัน พอเล่นจบแล้วเวลาก็ผ่านไป จนในที่สุด Doom ภาคต่อไปก็เพิ่งจะถูกแถลงมา Doom the Dark Ages เป็นเกมที่น่าเล่นมาก ผมได้คิดถึง Doom Eternal ขึ้นมา ผมก็เลยไปดูพวกที่ speedrun เกมนี้เขาเล่นกัน Oh what the hell กำลังเกิดอะไรขึ้นบนหน้าจอ ใครก็ได้อธิบายที
Began, the oldest and most corrupted location on the planet.
มันดูเร็ว มันดูสะใจ มันดูคล่องแคล่วเหลือ
The Ark fought hard, but they were eventually driven out by the demons.
เกิน Oh my god ดูเหมือนว่าเขาจะเคยเล่นเกมนี้มาสัก รอบสองรอบแล้วแหละ ใช่ไหม เดี๋ยวเรามี Easter egg ตรงนั้นด้วยผมไม่เห็นรู้เลยมี secret ตรงนั้นด้วย
Our friends transition into
ดู movement ดูการเคลื่อนที่ ดูการเคลื่อนไหว ดู combo ทุกอย่างมันรัวมาก <laughs> โอ้โห แม่น ว้าวว้าว เกิดอะไรขึ้น
Remember, demon can
ผ่านไปกี่ประตูมิติเมื่อกี้ โอ้โห พี่ <laughs> เขาจำ step ขนาดนี้ได้ไงเฮ้ย เอาละ โอ้โห ใช้ grappling hook แบบ ว้าว ดูน่าสนุกขึ้นเยอะ นี่แหละฝีมือของ Speedrunner ที่มีชื่อว่า gyc พอผมได้ดูเขาเล่นก็รู้สึกว่าตัวเองกำลังเล่นคนละเกมกันอยู่เลย คือทุกอย่างมันดูเร็ว มันดูคล่องแคล่ว มันดูสนุกและสะใจกว่าที่ผมเคยเล่นมา คือผมก็ไม่ได้คิดว่าผมจะไป speedrun เกมนี้หรืออะไร แต่ก็อาจจะสักวันหนึ่งนะ ในตอนนี้ขอผ่านไปก่อน มีเกมอื่นให้เล่นอีกเยอะ แต่เป้าหมายผมเนี่ยคือจะลองเล่นเกมนี้อีกรอบหนึ่ง และในครั้งนี้จะลองฝึกการต่อสู้ให้เร็วขึ้นให้คล่องแคล่วขึ้น ให้ผมได้รู้สึกว่าตัวเองชำนาญการควบคุม Doom Slayer แล้ว และความชำนาญระบบการต่อสู้ของเกมนี้อาจจะทำให้ผมรู้สึกได้ว่าเกมนี้สนุกมากกว่าเดิมอีก ซึ่งนั่นก็เป็นความคิดที่ถูกต้องมาก ก็เหมือนกับที่ Developer ได้พูดบอกไว้ในงาน showcase เองเลย ว่าความสนุกของ Doom Eternal จะมาจากการเรียนรู้การต่อสู้ของเกมจนเชี่ยวชาญ
The fun comes from mastering the experience because you are the Doom Slayer.
ผมก็เลยย้อนกลับไปเล่นเกมนี้อีกรอบ แต่ว่าคราวนี้จะเล่นในโหมดที่ยากสุดของเกมเลย คือระดับความยาก Nightmare ก็ยากเท่า Ultra Nightmare แต่ต่างกันแค่อย่างเดียวคือ Ultra Nightmare คุณตายแล้วตายเลยเกมจะ over ผมไม่เอาอย่างนั้น ในความยากระดับนี้ผมสามารถตายได้ง่ายมากกระพริบตาทีเดียวก็โดน delete แล้ว ก็เหมือนเกมได้ผลักดันให้ผมขยับได้เร็วขึ้น ต้องคอย dash การโจมตีอยู่ตลอดเวลาห้ามหยุดเด็ดขาด ไม่งั้นตาย ต้องคอยวิ่งหนีไปหา jump pad แล้วก็กระโดดใส่ monkey bar เพื่อที่จะลอยไปมาเพราะว่าแค่ dash อย่างเดียวก็หลบทุกอย่างไม่พอ ไม่งั้นตาย ต้องคอยฆ่าพวก demon ให้เร็วที่สุด ก่อนที่พวกเขาจะทำ damage ให้กับผมเยอะเกินไป ไม่งั้นตาย ต้องรีบวิ่งไปตามหาพวก health pack แล้วก็เกราะเพื่อมาเติมเลือด ไม่งั้นตายเหมือนกัน คือผมรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีเลือดอยู่ 1 HP อยู่ตลอดเวลา คือต้องคอยใช้ความเร็วสูงในการแข่งกับเวลาว่าจะตายเมื่อไหร่อยู่ตลอด ต้องต่อสู้ให้คล่องมากในการฆ่าพวก demon ก่อนที่พวกเขาจะฆ่าผมได้ คือรู้สึกมันจริงๆเวลาเล่นอะดรีนาลินมันพุ่งพล่านไปหมดในร่างกาย ผมก็คอยฝึกพยายามทำให้ตัวเองเนี่ยถนัดกับการควบคุมเกมนี้มากขึ้นสำหรับเกมนี้ผมเลยต้องบอกท่านผู้ชมเลยว่าผมแนะนำให้ใช้คีย์บอร์ดและเมาส์ขอร้องเลยอย่าไปใช้ controller นอกจากจะทำให้คุณเนี่ยเล็งได้ง่ายขึ้น Quick Scope ได้ง่ายขึ้น แต่การเปลี่ยนปืนสามารถทำได้เร็วกว่าด้วย shortcut และผมก็ไปเอาเทคนิคการสับปืนมาใช้ด้วย คือ Super Shotgun เนี่ยสามารถทำ damage ได้สูงมาก แต่ก็มีแอนิเมชัน reload ที่ช้า ถ้าสลับเป็นปืนอื่นก็จะสามารถตัดแอนิเมชันนั้นออกแล้วยิงต่อเนื่องได้เลย เป็นวิธีที่มีประโยชน์มากเลยในการทำ damage ได้สูงอย่างกับรถบรรทุกชนในเวลาที่น้อยมาก เมื่อก่อนผมคิดว่า Meat Hook สามารถดึงผมเข้าหา demon ได้อย่างเดียว แต่จริงๆแล้วพอ hook ได้แล้วเนี่ยก็สามารถควบคุมได้ด้วย ผมก็เลยเอา Meat Hook เนี่ยมาช่วยในการเคลื่อนไหวตามสนามรบ อย่างเช่นการเหวี่ยงตัวเองจากด้านข้างเพื่อไปขึ้นที่สูงจำเป็นมากเลยเวลาที่ dash ของเราอยู่ใน cooldown ก็สามารถเหวี่ยงตัวเองให้เร็วขึ้นได้ ปืน Ballista ก็เหมือนกัน นอกจากจะ beam ศัตรูแล้วทำ damage ได้สูงแล้ว ถ้าเอามายิงกำแพงก็สามารถดีดตัวเองไปข้างหน้าได้เหมือนกัน พอได้เล่นโหมด Nightmare แล้วผมได้ไปงัดเทคนิคทุกอย่างมาใช้ ไปเอาอาวุธทุกอย่างมาระเบิดพวก demon ให้หมด พยายามฝึกการเคลื่อนไหวของตัวเองให้คล่องมากขึ้น และเปลี่ยนปืนไปมา combo ให้ชำนาญ ถ้าใครจะไปเล่นเกมนี้ผมขอแนะนำให้คุณฝึกและทุ่มเทเวลาจนกว่าจะเก่งขึ้น แทนที่จะไปเล่นผ่านด่านเฉยๆเหมือนกับเกมเนื้อเรื่องทั่วไป เพราะว่าความสนุกของเกมนี้ไม่ได้มีไว้ให้แค่ผู้เล่นใหม่เท่านั้น แต่ถ้าคุณสามารถชำนาญการควบคุม Doom Slayer ได้แล้ว ก็จะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเป็นเทพจริง ๆ ทุกอย่างจะมันสะใจไปหมด ปกติเนี่ยผมเป็นคนที่เล่นเกมอะไรแล้วจะเล่นในโหมด normal เท่านั้น ไม่ค่อยจะสนระดับความยากที่สูงมากเท่าไหร่ เพราะว่าผมเชื่อว่าเวลาที่ developer เนี่ยกำลังออกแบบเกมจะนึกถึงโหมด normal เป็นหลักทำให้เป็นระดับความยากที่สมดุลที่สุด แต่ว่าในเกม Doom Eternal เนี่ยจะเป็นข้อแม้ ที่ผมอยากจะแนะนำให้ท่านผู้ชมไปลองเล่นในโหมดที่ยากที่สุดเท่าที่ตัวเองจะทำได้ หรือจะทำแบบที่ผมทำไปก็ได้ ไปเล่นเกมนี้ให้จบรอบแรกเนี่ยในโหมดธรรมดา ถือว่าเป็นการฝึก ถือว่าเป็นการ warm up ไปก่อน และพอรู้สึกว่าตัวเองเข้าใจระบบการต่อสู้ของเกมแล้ว ก็ย้อนกลับไปเล่นรอบที่ 2 ในระดับความยากที่สูงกว่าเดิม แล้วคุณจะรู้สึกได้ถึงความสนุกของเกมนี้ที่แท้จริงว่ามันมันและสะใจได้ขนาดไหน และหลายครั้งเลยใน channel นี้เวลาที่พูดถึง combat ในวิดีโอเกมผมก็จะเอาเกมนี้มาเปรียบเทียบ ก็เพราะว่าเป็นเกมนี่แหละที่สร้างมาตรฐานทองคำในการต่อสู้ของวิดีโอเกมไว้ คือถ้ามี developer คนไหนถามว่าจะสร้างเกมให้มีระบบการต่อสู้ที่สนุกและสะใจได้ยังไง ก็จะชี้ไปที่เกมนี้ก่อนเลย ขอขอบคุณคุณแดนเดลและคุณกระดาษชามราคารที่มาเป็นสมาชิกของช่องกันด้วยนะฮะ ใครที่อยากสนับสนุนช่องผมก็ฝากมาเป็น member กันด้วย จะช่วยผมได้เยอะเลย ขอบคุณครับ ผม BLUDRANO บ๊ายบาย
Thanks.